ด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์นะครับรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย ก็พูดถึงที่มวลชนชาวกัมพูชาเนี่ย มารื้อรั้วลวดหนามบริเวณชายแดนบ้านหนองจานสระแก้วเนี่ย พลเอกณัฐพลบอกงี้ฮะจริงๆแล้วเนี่ยคือทางผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วจะเดินทางมาพบประประชาชนคนไทยในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวทางกองทัพภาคที่หนึ่งกองกำลังบูรพาจึงวางแนวลวดหนามเพื่อป้องกันชาวบ้านชาวกัมพูชาเนี่ยที่จะเข้ามารบกวนจึงวางเพิ่มเติมไม่ใช่แนวที่วางไว้เดิม ตนเนี่ยให้แนวทางไปว่า เป็นการปฏิบัติในพื้นที่ของประเทศไทยชาวกัมพูชาจะทำอย่างนี้ไม่ได้ผิดกฎหมายอาญาในฐานะ กระทำความผิดทำลายทรัพย์สินทางราชการและขอให้ดำเนินการตามกฎหมาย อย่าให้เกิดเหตุการณ์เช่นเมื่อวานขึ้นอีก ผู้ที่จะแจ้งความเป็นใครก็ได้จะเป็นกองกำลังบูรพากองทัพภาคที่หนึ่งหรือจังหวัดสระแก้วและก็ย้ำด้วยนะครับว่าจะต้องไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกเพราะประชาชนรับไม่ได้ พลเอกณัฐพลยังย้ำอีกว่าได้สั่งการให้ทำหนังสือประท้วงผ่านกระทรวงการต่างประเทศไปด้วยเพราะนี่คือพื้นที่อธิปไตยของไทยเขาจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้ครับ
กรณีที่เขามาชุมนุมกันแบบนี้ทางพลเอกณัฐพลท่านก็อธิบายเหมือนกันนะคะว่า เราสามารถที่จะเข้าไปปราบปรามการลุกฮือของชาวกัมพูชาได้อาจจะเริ่มต้นด้วยการใช้เครื่องมือในการช่วยสลายการชุมนุมเบื้องต้นก่อนและหากยังไม่เพียงพอเราก็พร้อมจะเตรียมกำลังเพิ่มเติมจะพิจารณาดูเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปในพื้นที่ด้วยเพราะถ้าหากว่าเดี๋ยวเราใช้ทหารอย่างเดียวเขาอาจจะบอกว่ารุนแรงเกินไปหรือเปล่าในขณะเดียวกันกรณีที่กัมพูชาพยายามจะใช้เด็กและผู้หญิงเป็นโล่มนุษย์สร้างความปั่นป่วนในพื้นที่ของไทยนั้นตรงนี้พลเอกณัฐพลบอกว่าเราไม่ต้องไปคาดเดาเลยว่าทหารของเขาอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าเพราะแค่มองปราดเดียวเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมเห็นแล้วว่าทหารก็ยืนอยู่ข้างหลังนั่นแหละซึ่งเรื่องนี้เองทำให้กองทัพภาคที่หนึ่งต้องทำหนังสือประท้วงไปและก็จะนำเรื่องนี้เข้าหารือในที่ประชุม จี บี ซี ในช่วงต้นเดือนกันยายนนี้ด้วยและในขณะเดียวกันก็กำลังรออยู่ว่าหนังสือประท้วงเนี่ยจะส่งไปถึงหรือไม่อย่างไรนะคะ กรณีที่เราจะผลักดันเขาออกนอกพื้นที่ไปนักข่าวถามถึงขั้นว่าเราถึงเวลาหรือยังที่จะใช้รถฉีดน้ำแรงดันสูงหรือว่าใช้ก๊าซน้ำตาเข้าไปปราบปรามพวกเขา ท่านพลเอกณัฐพลท่านบอกว่าทุกอย่างมันจะเป็นไปตามขั้นตอนค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเรามีข้อตกลงกันอยู่แล้วว่าเราจะต้องคลี่คลายสถานการณ์ในพื้นที่ให้ได้ก็ไปคุยกับเขาอะไรที่สกัดกั้นได้ก็สกัดกั้นอะไรที่วางมาตรการป้องกันได้ก็ทำแต่ย้ำนะคะว่ากรณีที่เรา ตกลงร่วมกันแล้วว่าเราจะหยุดยิงในทันทีนั่นหมายความว่าเราสามารถหยุดยิงได้หากมันไม่มีเหตุใดๆแต่ไม่ใช่ว่าหยุดยิงแล้วจะต้องหยุดยิงกันต่อไปเรื่อยๆและห้ามยิงกันต่อหลังจากนี้ไม่ใช่ ถ้ามันมีเหตุอะไรที่เขาล่วงล้ำอธิปไตยของไทยเราสามารถทำตามอำนาจหน้าที่ที่เรามีอยู่แล้วได้เลยค่ะ
คือนักข่าวถามอะกรณีที่แม่ทัพภาคที่สองเนี่ยออกมาประกาศว่าหากมีการล้ำมาในพื้นที่เนี่ยจะไฟเขียวยิงตอบโต้โดยทันทีหรือไม่ พลเอกณัฐพลบอกว่าแน่นอน พูดตั้งแต่ต้นแล้วว่าอย่างที่คุณชาดาว่าไม่ใช่หยุดยิงแล้ว ถ้ามันมีเหตุแล้วเราจะทำอะไรไม่ได้อ่ะฟังเสียงของพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ครับ
จริงๆแล้วจากการประชุม อาร์ บี ซี กองทัพภาคที่หนึ่งเมื่อ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับเขาก็มีข้อตกลงว่ามีเขาจะมีการติดต่อสื่อสารกันนะครับระหว่างผู้ประสานงานระหว่างกองทัพภาคนะครับวันนี้อาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะครับ
ทางกัมพูชาเขาได้มีเราได้แจ้งไปแล้วกัมพูชาเขาได้ชี้แจงอะไรมาไหมคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็คือเมื่อวานเนี่ยเขาบอกทางกองทัพภาคหนึ่งรายงานว่าเขาได้มีการพูดคุยมันถึงเหตุการณ์มันถึงได้คลี่คลายลงในตอนหลังนะเพราะว่าคือทางฝั่งทางกัมพูชาก็เข้าใจเขาเข้าใจแล้วว่าไม่ไม่ได้เป็นการที่จะทำอะไรที่วางสกัดกั้นเพิ่มเติมเพียงแต่ว่าป้องกันเฉพาะกรณีเมื่อวานที่ผู้ว่าไปพบประชาชนเมื่อวานเท่านั้นเองเพราะว่ามีส่วนราชการในพื้นที่นะเข้าไปจำนวนมากนะครับเขาป้องกันการที่จะ คนกัมพูชาเข้ามารบกวนนะครับ เท่านั้นเอง
ท่านครับแถวเขาพระวิหารมีรายงานสถานการณ์เข้ามาบ้างไหมครับเห็นว่ามีข่าวว่ามีการเพิ่มกำลังอะไรตรงเขาพระวิหาร
ก็มีครับก็ทางฝ่ายเราก็ให้ให้เตรียมพร้อมเอาไว้ครับก็คือในส่วนเจรจาก็เจรจาไปในส่วนเตรียมกำลังก็เตรียมกำลังไปนะครับหรือเราจะต้องไม่ยอมให้มาปฏิบัติการอะไรทางทหารในบริเวณพื้นที่เป็นอันขาด
ครับเห็นท่านแม่ทัพสองบอกว่าถ้าล้ำมาก็คือยิงได้เลยนี่เราก็ไฟเขียวหรือเปล่าครับ
แน่นอนครับแน่นอนก็ผมพูดตั้งแต่ต้นแล้วไงนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าหยุดยิงแล้วหยุดยิงตลอดไปหยุดยิงแล้วถ้าเขามาล่วงล้ำอธิปไตยก็ ก็เดินทำตามอำนาจหน้าที่ได้เลยเพราะกฎการใช้กำลังของกระทรวงกลาโหมเนี่ยได้ให้อำนาจไว้แล้วนะครับผบผบเหล่าทัพนะครับแม่ทัพภาคเขาจะมีอำนาจทำได้อยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าพอบอกหยุดยิงแล้ว ยังไงก็ไม่ยิงอย่างเงี้ยไม่ใช่แน่นอนยืนยันนะครับยืนยันต่อสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
สำหรับที่กรณีที่ทางกัมพูชาเขาใช้โล่มนุษย์ยั่วยุอยู่ในพื้นที่นี้นะคะทางคุณมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าเรื่องนี้จะต้องหยิบยกหารือในเวที ยู เอ็น ที่เจนีวาแน่นอนในวันพรุ่งนี้ซึ่งก่อนหน้านี้รัฐมนตรีมาริศเสงี่ยมพงศ์ได้ไปเซ็นเรื่องของการซื้อกริปเพนจากสวีเดนนะคะแล้วก็อยู่ที่ประเทศสวีเดนก็ให้สัมภาษณ์จากสวีเดนค่ะว่าพอมาติดตามสถานการณ์ในบ้านเราที่มันมีการยั่วยุกันด้วยการใช้พลเรือนเป็นเครื่องมืออย่างต่อเนื่องที่บ้านหนองจานเรื่องนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่กัมพูชาเอง ขัดต่อความตกลงกฎบัตรสหประชาชาติเป็นอย่างมาก มันเหมือนกับว่าพยายามจะใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์ เพื่อให้สถานการณ์มันแย่ลงไปอีก ดังนั้นก็จะนำเรื่องนี้ค่ะ ไปชี้แจงกับที่ประชุม ยู เอ็น ที่นครเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์ในวันพรุ่งนี้ แล้วก็จะหยิบยกถึงความห่วงใยว่าการที่ใช้พลเรือนมาเป็นตัวกดดันหรือมาสร้างความตึงเครียด หรือว่าขยายความตึงเครียดบริเวณชายแดนนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำและมันก็ขัดต่อข้อตกลงระหว่างประเทศด้วย นี่ถือว่าจะเป็นเชิงรุกของไทยเราเลยนะคะ ที่จะใช้เวที ยู เอ็น เอาเรื่องนี้ไปพูดในวันพรุ่งนี้ทันทีเลยค่ะ
ครับเมื่อวันก่อนคนชายแดนจังหวัดสุรินทร์ก็มีความตื่นตระหนก เพราะว่าทางด้านจังหวัดเนี่ยมีการเตรียมพร้อมศูนย์อพยพ ซึ่งวันนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เนี่ย ก็ยอมรับว่า ทำให้คนแตกตื่นนะแต่ยืนยันว่าไม่มีอะไรเป็นการเตรียมความพร้อมในเรื่องของศูนย์อพยพในพื้นที่ชายแดนแต่ไม่มีอะไรล่าสุดกองทัพภาคที่สองก็ระบุว่าข่าวสารในสื่อออนไลน์เกี่ยวกับการเปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ที่ได้ประกาศจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวเจ็ดแห่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เพื่อรองรับประชาชนที่จะอพยพจากอำเภอกาบเชิงนั้น ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องพบว่าการเปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อรองรับดูแลประชาชนกลุ่มเปราะบางอาทิผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงและประชาชนบางส่วนที่ยังมีความกังวลต่อสถานการณ์โดยขณะนี้ประชาชนจากอำเภอกาบเชิงเนี่ยอพยพเข้าพื้นที่ อำเภอเมืองเนี่ยประมาณสองร้อยคน ทั้งนี้ขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจสถานการณ์พื้นที่สี่จังหวัดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชายังคงเป็นไปตามปกติไม่มีเหตุการณ์ปะทะระหว่างกำลังทหารไทยกับกัมพูชาจึงขอให้พี่น้องประชาชนติดตามข่าวสารจากหน่วยราชการภาครัฐและแหล่งข้อมูลที่เป็นทางการเท่านั้นเพื่อป้องกันความสับสนจากข่าวลือหรือข้อมูลที่คลาดเคลื่อนอันนี้ย้ำนะฮะคือมันมีคนเขาไม่สบายใจผู้ป่วยติดเตียงกลุ่มเปราะบางเนี่ยเขาก็ทยอยเข้ามาอาศัยเพราะฉะนั้นทางผู้ว่าก็เห็นว่าอ้าวถ้าอาศัยก็ขยับดูแลให้มันดีหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่สื่อออนไลน์กลายเป็นว่าเตรียมเปิดศูนย์อพยพสงสัยจะปะทะกัน
นั่นนะคะ